กลับมาพบกับคุณครูประจักษ์น้อยเหนื่อยในคาบเรียนวิชาภาษาไทยม.1 นะครับวันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคครั้งที่ 7 แล้วนะครับวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของคำบุพบท หลังจากเรียนในคาบเรียนนี้แล้วนักเรียนต้องวิเคราะห์ชนิดคำบุพบทได้แล้วบอกได้ว่าคำบุพบทเนี่ยทำหน้าที่ใดในประโยคนะครับทำหน้าที่ใดในประโยคพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า นักเรียนดูภาพนะเดี๋ยวครูจะมีภาพมาให้1ภาพพอนักเรียนดูภาพเสร็จครูจะมีคำกำหนดมาให้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สัก10คำ5คำ8คำแล้วแต่ นะครับแล้วหลังจากนั้นนักเรียนก็เอาคำที่ครูกำหนดให้มาแต่งประโยคโดยต้องมีเนื้อความเกี่ยวกับภาพภาพนั้นด้วยนะครับมาดูภาพ ครูมีภาพมาให้เด็กหญิงฟ้า มีคำมาให้คำว่าใกล้คำว่าบนคำว่าในคำว่าข้างคำว่าเหนือคำว่าของครูให้เวลานักเรียน15วินาทีให้นักเรียนแต่งประโยคให้ได้มากที่สุดโดยมีเงื่อนไขสำคัญ2อย่างคือต้องแต่งประโยคโดยใช้6คำที่กำหนดมาให้และเนื้อหาจะต้องเกี่ยวข้องกับในภาพที่ครูกำหนดมาให้ เข้าใจไหมเอ่ยเอ๊ะหรืออ๋อ เอ๊ะคือไม่เข้าใจอ๋อคือเข้าใจ เอ๊ะหรืออ๋ออ๋อคือเข้าใจแล้วนะครับพร้อมแล้วจับเวลา15วินาที หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันนะครับนักเรียนว่าแต่งได้อย่างไรบ้างอันนี้เป็นแนวคำตอบของคุณครูนะนักเรียนอาจจะแต่งต่างจากคุณครูก็ได้ไม่ผิดนะครับแนวคำตอบก็คือพรมเช็ดเท้าอยู่ใกล้เตียงนอนเห็นพรมเช็ดเท้าไหมเอ่ยไม่ใช่พรมอลาดินกับตะเกียงวิเศษนะพรมเช็ดเท้าอยู่ใกล้เตียงนอน ต่อมาหนังสืออยู่บนโต๊ะ เห็นหนังสือนะ ต่อมานะครับฟ้านั่งทำการบ้านอยู่ในห้องนอนของเธอ โอเคนะครับต่อมาโคมไฟอยู่ข้างเตียงนอน เห็นโคมไฟเนาะและสุดท้ายนะครับภาพวาดอยู่เหนือเตียงนอนคุณครูแต่งไว้เป็นแนวคำตอบ5ประโยคด้วยกันแต่นักเรียนคนไหนที่แต่งได้มากกว่า5ประโยคต้องขออนุญาตใช้คำว่าเก่งมากและครูขอปรบมือ ดังๆเลยให้นักเรียนทุกคนของคุณครูนะครับนักเรียนครับคำถามชวนคิดนักเรียนรู้หรือไม่ว่า คำว่าใกล้ บนในข้างเหนือ มีความสัมพันธ์กับประโยคที่แต่งอย่างไร รู้ไหมเอ่ย ใกล้ บนในข้างเหนือ มีความสัมพันธ์กับประโยคที่แต่งอย่างไรถ้าย้อนกลับไปที่ต้นคลิป ครูเปิดคลิปมาว่าครูจะสอนเรื่องอะไรนะคำอะไรเอ่ย คำบุพบทใช่ป่ะนักเรียนก็ต้องไปดูต่อว่าคำบุพบทเนี่ยมีความสัมพันธ์มีหน้าที่อย่างไรและแนวคำตอบก็คือนะครับ คำเหล่านี้นะครับจะมีหน้าที่ทำให้ประโยคมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นครับยังบอกความสัมพันธ์ของคำในประโยคด้วยนะครับ นักเรียนดู5ประโยคนี้นะ คำถามถามว่า ถ้าสมมุติคุณครูเนี่ยจะตัด คำที่ขีดเส้นใต้สีแดงออกเวลาอ่านแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างลองดูดีกว่ามาเอาสีไหนอยากอ่านสีไหนสีไหนชัดเจนสุดสีไหนนำสายตาสีเหลืองเพราะอยู่ตรงกลาง ฟ้านั่งทำการบ้านอยู่ในห้องนอนของเธอลองตัดสีแดง2คำออกนะ ฟ้านั่งทำการบ้านอยู่ห้องนอนเธอ เป็นไงบ้าง ทำแม่งทำแม่งไหม มันแลดูไม่สละสลวยไม่รื่นหูอ่ะลองดูอีกหนึ่งประโยคเอาสีไหนดี สีไหนเอ่ยสีฟ้าเพราะฟ้าก็คือสีฟ้าพรมเช็ดเท้าอยู่ใกล้เตียงนอนลองตัดใกล้ทิ้ง ครูครับครูครับ พรมเช็ดเท้าอยู่เตียงนอน ได้เหรอลูกพรมเช็ดเท้าไว้เตียงนอนนักเรียนสังเกตไหมว่าถ้าเราตัดทิ้งเนี่ยสิ่งที่ปรากฏก็คือทำให้ประโยคเหล่านั้นสื่อใจความไม่ชัดเจนแน่นอนไม่ชัดเจนแน่นอนนะครับถามต่อครูประจักษ์ถามเก่ง คำขีดเส้นใต้ คำที่ขีดเส้นใต้นะครับปรากฏอยู่หน้าคำชนิดใด คำว่าใกล้คำว่าบนคำว่าในคำว่าของคำว่าข้างคำว่าเหนือปรากฏอยู่หน้าคำชนิดใดบ้างใกล้เตียงนอน เตียงนอนคือคำนามแสดงว่าคำนามต้องมาลูกบนโต๊ะโต๊ะเป็นคำอะไรคำนามเอามีนามแล้วนะ ในห้องห้องเป็นคำนามของเธอเธอเป็นคำอะไรเอ่ยย้อนกลับไปเมื่อคลิปก่อนๆหน้านี้เธอฉัน คำรัก ลักษณะนามไม่ใช่คำอะไรศัพท์ สรรพนามคำสรรพนาม อยู่ข้างเตียงนอนเตียงนอนก็เป็นคำนามเนาะเหนือเตียงนอนเตียงนอนก็เป็นคำนามอีกแสดงว่าจากชุดประโยคที่ให้มาสรุปได้ว่า คำที่ปรากฏ ตัวสีแดงๆเนี่ยจะปรากฏอยู่หน้าคำนามและคำสรรพนามนั่นเองนะครับ และคำเหล่านี้นะครับที่ครูเรียกว่าคำตัวสีแดงคำขีดเส้นใต้เรียกว่าคำบุพบทคำนักเรียนคำบุพบทเป็นคำที่ปรากฏอยู่หน้าคำนามหรือคำสรรพนามเพื่อทำอะไรเอ่ยหน้าที่ของเขาคือบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำคำนั้นกับคำอื่นๆในประโยคเดียวกันนะครับในประโยคเดียวกัน ต่อมาคำนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาช่วยกัน คิดวิเคราะห์ว่าคำที่ขีดเส้นใต้ทำหน้าที่บอกความสัมพันธ์อย่างไรในประโยค แสดงว่าหลังจากนี้ครูจะมีประโยคมาให้เยอะเลยแหละ แล้วจะมีคำขีดเส้นใต้มาให้นักเรียนต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่า คำที่คุณครูขีดเส้นใต้ทำหน้าที่ใดในประโยคพร้อมไหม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 พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วไปกันเลยครับ และประโยคที่ครูเตรียมมาให้นะครับในชุดที่1มี4ประโยคด้วยกันประโยคที่1บอกไว้ว่าแมวนอนบนเก้าอี้นักเรียนลองวิเคราะห์สิครับว่าคำว่าบนเนี่ยบ่งบอกอะไรเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ดู1ประโยคก่อนเนาะคำว่าบนเป็นบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งและสถานที่ อย่างนี้แหละ สิ่งที่คุณครูต้องการจากนักเรียนว่าให้นักเรียนเนี่ยดูประโยคแล้ววิเคราะห์ให้ได้ว่าคำขีดเส้นใต้เนี่ยเป็นบุพบทที่บอกอะไรถ้าพร้อมแล้ว3ข้อกับ5วินาทีจับเวลาครับ หมดเวลาแล้วนะครับอย่างประโยคที่2ครับนักเรียนการ์ตูนของเธอมีสีสันสวยงามมากเลยนะอันนี้ครูเติมให้เองคำว่าของน่าจะเป็นบุพบท บอกความเป็นเจ้าของการ์ตูนการ์ตูนการ์ตูนของเธอซึ่งใครเป็นเจ้าของล่ะก็เธอไงโอเคไหม ประโยคที่3คุณครูมอบรางวัลแก่นักเรียนเป็นบุพบทบอก ผู้รับครูมอบรางวัลแก่นักเรียนก็ให้ใครอ่ะผู้รับคือใครนักเรียนนั่นเองนะครับประโยคที่4เขาซ้อมร้องเพลงเพื่อประกวดสัปดาห์หน้า คำว่าเพื่อเนาะเป็นบุพบทบอกความมุ่งหมาย ก็ซ้อมเพื่ออะไรเพื่อจะไปประกวดไงมีจุดประสงค์คือไปประกวดนะครับชุดต่อมาอีก3ประโยคจับเวลา5วินาทีเช่นเดิมจับเวลาครับ หมดเวลาแล้วนะครับในประโยคที่ 5 เขากับเธอเป็นพี่น้องกันน่าจะเป็นบุพบทบอกความเกี่ยวข้องจ้าโอเคไหม ข้อ 6 น้องอ่านหนังสือตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าเป็นบุพบทบอกเวลา ตั้งแต่ และข้อที่ 7 นะครับงานสำเร็จเพราะสมาชิกในกลุ่มช่วยกันเป็นบุพบทบอกอะไร บอกสาเหตุบอกสาเหตุนะครับ ต่อมาครับนักเรียนนักเรียนจะต้องเรียงประโยคต่อไปนี้ถูกต้องแล้ววิเคราะห์ว่ามีคำใดเป็นบุพบท และมีความหมายเป็นอย่างไรในประโยคนะครับเหมือนเดิมเลยจะมีชุดประโยคมาให้แต่วางสลับตำแหน่งกันอยู่เด็กๆจะต้องเรียงให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้วก็ตอบคำถามครับผม ชุดที่ 1ทำให้ดูก่อนเป็นตัวอย่างไม่ต้องตื่นเต้นเดี๋ยวทำเป็น ห้องเรียนหน้ายืนอยู่ครูเมื่อเรียงใหม่จะได้เป็นครูยืนอยู่หน้าห้องเรียนตอนนี้คุณครูยืนอยู่หน้าห้องเรียนจอทีวีคือห้องเรียนนะครับเมื่อเราวิเคราะห์พบว่าคำว่าหน้าเป็นบุพบทถูกไหมเอ่ย คำว่าหน้าเป็นบุพบทและคำว่าหน้าเนี่ยก็คือบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งและสถานที่นะครับ และหลังจากนี้นะครับนักเรียนต้องทำเองแล้วนะครูให้ตัวอย่างมาแล้ว1ข้อด้วยกัน อ่ะจับเวลา5วินาทีเลยครับ หมดเวลาแล้วนะครับเมื่อเรียงใหม่จะพบว่าเขามอบรางวัลแก่น้องชายได้เหมือนครูหรือเปล่าเอ่ยคำคำไหนนะเป็นคำบุพบทสีอะไรเอ่ยสีส้มสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงหรือสีม่วงสี ถ้าปากไม่แดงทำงานไม่ได้ใช่ไหมมีคนชอบพูดไว้นั่นก็คือคำว่าแก่นั่นเองนะครับและคำว่าแก่ก็เป็นบุพบทบอกผู้รับผล ใครเป็นคนรับล่ะน้องชายไงน้องชายเป็นคนรับตอบถูกไหมเอ่ยเยี่ยมกดเยี่ยมให้2รอบเยี่ยม1เยี่ยม2เอาเยี่ยม3ไปเลยนะครับให้3รอบเลยชุดต่อมา5วินาทีจับเวลาครับ หมดเวลาแล้วนะครับในชุดนี้มีคำว่าอะไรบ้างเธอพ่อแม่หนักจะได้เพื่อสบายทำงานเมื่อเรียงใหม่จะได้เป็นเธอทำงานหนักเพื่อพ่อแม่จะได้สบายสบายถูกไหมเอ่ยคำไหนเป็นบุพบท คำว่าเพื่อแล้วเป็นบุพบทประเภทไหนนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือบุพบทบอกความมุ่งหมายอะไรคือสิ่งที่เขามุ่งหมายคือพ่อแม่จะต้องเป็นยังไงสบายสบายถูกไหมพ่อแม่ต้องสบายนะครับชุดต่อมาอีก5วินาทีจับเวลาครับ หมดเวลาแล้วนะครับเมื่อเรียงใหม่จะได้ว่ารองเท้าคู่นี้เป็นของเขา อะไรเป็นบุพบทสีไหนสีไหนคำตอบก็คือสีแดงนั่นเองคำว่าของ คำว่าของนะครับเป็นบุพบทบอกความเป็นเจ้าของเพราะเขาคนนั้นเนี่ยเป็นเจ้าของรองเท้าคู่นี้นะครับ ชุดต่อมามีคำว่าจากคำว่าอาหารคำว่ามาคำว่าซื้อคำว่าทะเลคำว่าเขาเมื่อนำมาเรียงใหม่อีกหนึ่งรอบจะได้ประโยคว่าอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้ประโยคใหม่ว่าเขาซื้ออาหารทะเลมาจากทะเลไม่ใช่ต้องบอกว่าเขาซื้ออาหารมาจากทะเล ถูกไหมครับเขาซื้ออาหารมาจากทะเล สีไหนเป็นคำบุพบทคำว่าอะไรเอ่ย มาดูซิว่าตรงกับคุณครูหรือเปล่าคำว่าจาก คำว่าจากนะครับและเป็นบุพบทที่บอกความเกี่ยวข้องบอกความเกี่ยวข้องนะครับ ชุดต่อมาให้เวลา5วินาทีจับเวลาครับ และชุดนี้นะครับนักเรียนเมื่อเรียงใหม่จะได้ว่า เขาประสบความสำเร็จเพราะพ่อแม่สนับสนุน คำไหนนะเป็นบุพบทแอบใบ้ให้ว่าอยู่กลางๆอยู่กลางๆคำว่าเพราะนั่นเองนะครับและคำว่าเพราะก็เป็นบุพบทที่บอกสาเหตุบอกสาเหตุเหตุคือพ่อแม่สนับสนุนผลที่ตามมาก็คือเขาเป็นยังไงประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จนะครับ ชุดต่อมาครับวันเสาร์คุณตาเมื่อเชียงใหม่ไป พูดถึงเชียงใหม่แล้วอยากมากเลยอยากไปเที่ยวนะครับเมื่อเรียงใหม่พบว่าจะเป็นประโยคก็คือคุณตาไปเชียงใหม่เมื่อวันเสาร์เอ๊ะ อะไรเป็นบุพบทสีไหนหน้าสีไหนหน้าคำไหนหน้าใบให้ว่าพยางค์เดียว พยางค์เดียวนั่นก็คือคำว่าเมื่อนะครับและก็เป็นบุพบทบอกเวลา บอกเวลาถูกไหมอ๋อนะครับนักเรียนครับเมื่อสักครู่นี้เราฝึกทำมาพอสมควรแล้วครูเชื่อว่าการฝึกผ่านกิจกรรมเนี่ยมันทำให้เราไม่น่าเบื่อแล้วก็เป็นการทบทวนความรู้ไปในตัวด้วยนะครับหลังจากนี้นักเรียนต้องช่วยกันสรุปความหมายของคำว่าบุพบท ของคำบุพบทว่ามีองค์ประกอบอะไรมีกี่อย่างอะไรประมาณนี้แต่ทำเป็นแผนภาพความคิดครูจะให้เวลานักเรียนประมาณ10วินาทีลากเลยจะเป็นแผนภาพต้นไม้แผนภาพแวนออยเลอร์แผนภาพใยแมงมุมก้างปลาแล้วแต่ที่ถนัดเลยนะครับ10วินาทีจับเวลาครับ และแนวคำตอบของคุณครูนะนั่นก็เป็นดังต่อไปนี้ครับ ความหมายของคำบุพบทนะครับคือคำที่ใช้ทำอะไรเอ่ยยังจำได้ไหมคำที่ใช้บอกสาเหตุก็ได้ บุพบทคือคำที่ใช้เชื่อมระหว่างคำกับคำในประโยค ใช้เชื่อมคำกับคำในประโยคแล้วบ่งบอกอะไรบ้างบ่งบอกสาเหตุนะครับบ่งบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่บ่งบอกความเป็นเจ้าของบอกผู้รับผล บอกความมุ่งหมายบอกความเกี่ยวข้องและสุดท้ายครับบอกเวลาหุยแสดงว่าวันนี้เราเรียนเรื่องบุพบทไปถึง7ชนิดย่อยด้วยกันนะครับ7ชนิดย่อยด้วยกันและนี่คือ บุพบทที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้นะครับนักเรียนครับเหนือสิ่งอื่นใดการเรียนรู้เนี่ยฟังครูอย่างเดียวเนี่ยมันน่าจะไม่เกิดประโยชน์นะถ้าเราไม่ร่วมกิจกรรมไปด้วยกัน และกิจกรรมสุดท้ายก็คือการลับสมองประลองโจทย์ครูจะมีข้อสอบมาให้2ข้อด้วยกันเป็นข้อสอบแบบเลือกตอบให้นักเรียนได้ฝึกทำเป็นการทบทวนความรู้ไปในตัว โจทย์ถามว่าข้อใดมีคำบุพบทบอกสาเหตุนะครับจับเวลา10วินาทีครับ หมดเวลาแล้วนะครับข้อนี้ไม่ยากเลยเพราะโจทย์ถามชัดเจนเลยคือบุพบทบอกสาเหตุเราดูเลยว่าใน4ข้อนี้ข้อไหนบอกเหตุกับบอกผลตอบข้อนั้นและคำตอบก็คือข้อ3มานพไม่ไปโรงเรียนเพราะเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรเป็นเหตุลูกเหตุคือไข้หวัดใหญ่ผลที่ตามมาคือไม่ไปโรงเรียนส่วนข้อ1นะครับมานีอยู่บนรถประจำทางคำว่าบนเป็นบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้ง ข้อ2มานะออกกำลังกายตั้งแต่6โมงเช้าคำไหนเป็นบุพบทเอ่ยคำว่าตั้งตั้งแต่เป็นบุพบทบอกเวลา ส่วนข้อที่ 4 มานิตซ้อมดนตรีทุกวันเพื่อความชำนาญ สิ่งที่เป็นบุพบทก็คือคำว่าเพื่อ และเป็นบุพบทบอกจุดมุ่งหมาย เพราะเขาอยากจะชำนาญอยากจะเก่ง เขาจึงต้องซ้อมดนตรีทุกวัน ผ่านไปแล้ว1ข้อ ถ้ายังตอบไม่ถูกไม่เป็นไรครับ ไปดูข้อที่2นะ ข้อที่2จับเวลา10วินาทีเช่นเคยจับเวลาครับ และสำหรับข้อที่2นะครับนักเรียนโจทย์ถามว่าข้อใดปรากฏคำบุพบทที่มีลักษณะเดียวกับประโยคเขาได้รับทุนการศึกษาจากโรงเรียนเมื่อเราวิเคราะห์ทั้ง4ข้อนะครับนักเรียนต้องดูก่อนว่าทั้ง4ข้อพอวิเคราะห์เสร็จปุ๊บประโยคที่ให้มาเนี่ยมีคำไหนเป็นคำบุพบทนั่นคือคำว่าจาก ถูกไหมเอ่ยแล้วเราก็ต้องดูว่าคำว่าจากเนี้ยเป็นบุพบทชนิดไหนถึงจะไปตอบได้ คำตอบก็คือข้อ1นะครับเขาทำการบ้านด้วยตนเองซึ่งเป็นบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง รับทุนจากโรงเรียนโรงเรียนเป็นคนให้เขาทำการบ้านด้วยตนเองเกี่ยวข้องกับตัวเขาเองนะครับส่วนข้อ2 3 4มาดูกันนะข้อ2สถานีรถไฟอยู่ตรงข้ามตลาดเป็นบุพบทบอกที่ตั้ง ตำแหน่ง เขาทำอาหารเพื่อคุณคนเดียว เพื่อเป็นบุพบทบอกความมุ่งหมายและสุดท้ายนะครับเขาสอบผ่านเพราะทบทวนบทเรียนเสมอคำว่าเพราะเป็นบุพบทที่บอกอะไรบอกสาเหตุบอกสาเหตุนักเรียนครับ เรามาสรุปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยลักษณะของคำบุพบทเป็นอย่างไรในตรงนี้นะครับเราสามารถสรุปได้ว่าคำบุพบทจะเป็นคำที่ปรากฏอยู่หน้าคำนามและคำสรรพนาม ครูขออนุญาตใช้คำว่าและหรือดีกว่าปรากฏอยู่หน้าคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้นะครับซึ่งจะบ่งบอกอะไรบ่งบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำคำนั้นกับคำคำอื่นในประโยคเดียวกันนะครับ สิ่งสำคัญเลยเนี่ย เราจะต้องเลือกใช้คำบุพบทให้ถูกต้องเหมาะสมชัดเจนเพื่อสื่อความหมายในประโยคได้อย่างถูกต้องนะครับถามว่าวันนี้เราเรียนเรื่องคำบุพบทแล้วมีความสำคัญอย่างไรแล้วมีความสำคัญอย่างไรบุพบทจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถสื่อสารได้ชัดเจนนอกเหนือจากนั้นครับถ้านักเรียนเลือกใช้คำบุพบทได้ถูกต้องกับบุคคลกาลเทศะและสถานที่ย่อมทำให้การสื่อสารนั้นสำเร็จผลได้อย่างแน่นอนนะครับและวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ